สวัสดีค่ะ แขกผู้มีเกียรติ ที่รักทุกท่านในวันนี้นะคะ บีค่ะปิยพรฟองสมุทรค่ะ เป็นเจ้าสาวของงานในคืนนี้ค่ะ
ปล่อย ปล่อย ปล่อย
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วุฒินะครับเหมือนที่อยู่ในการ์ดอะไรครับวรวุฒิอติชัยโชติกุลนะครับเรียนจบมาจาก สมัยประถมนี่รู้สึกว่าโรงเรียนตันตลักษณ์ครับคงไม่มีเพื่อนมาในงานนี้กันนะครับ ส่วนระดับมัธยมต้นเนี่ยเป็นดาราสมุทรนะครับก็มีเพื่อนเป็นกลุ่มหนึ่งกลุ่มเล็กๆที่อยู่ในงานนี้นะครับก็คงได้เจอกันแล้วแล้วก็ในระดับชั้นมัธยมปลายนี่ก็จะเป็นโรงเรียนชนราษฎรบำรุงหรือชนชายเพื่อนๆมา ค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะเพื่อนในห้องนะครับห้องทับ5ของเรานะครับ
เรียนอนุบาลถึงประถมนะคะที่โรงเรียนกุลศิริศาสตร์ เพื่อนๆก็ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่นะคะ พอช่วงม.ต้นเนี่ยก็จะเรียนที่โรงเรียนบ้านสวนจักรอนุสรณ์ม.ปลายก็ศึกษาที่โรงเรียนชนราษฎรบำรุงซึ่งเป็นที่เดียวกับที่ เรียนกับเจ้าบ่าวอะค่ะคุณวุฒินะคะ ส่วนพอเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะเรียนที่ มหาวิทยาลัยรามคำแหงตอนนี้จบปริญญาตรีคณะวิทยาศาสตร์เอกคณิตศาสตร์ค่ะ ก็ได้ มีเพื่อนๆน้องๆเยอะๆเยอะแยะมากมายเพราะว่าเราอยู่ที่ชมรม ดนตรีสากลมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะหรือว่า RU Band นี่เอง ก็อยู่มาตั้งแต่ปี 40 จนถึงปัจจุบันนี้ก็ 10 ปีแล้วเพราะฉะนั้นก็น้องๆพี่ๆเนี่ยค่อนข้างรู้จักแล้วก็เราก็จะมีกลุ่มของเราค่อนข้างใหญ่พอสมควรซึ่งวันนี้ก็ได้เป็นแขกผู้มีเกียรติในงานนี้ด้วยขอเสียงหน่อย
แล้วก็ระดับปริญญานี่ยังไม่จบครับ เป็นเด็กรามครับที่ไม่จบเพราะว่า เนี่ยนะครับในกลุ่มที่มากันเยอะในวันนี้ครับก็อยู่อายุแบนครับเป็น เคยเป็นอดีตนักร้องครับนักร้องเพลงไทยสากลแล้วก็เคยเป็นคณะกรรมการนะครับเคยได้รับเกียรติเป็นประธานชมรมด้วย นะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ ทำงานอยู่กับครูอ้วนนะครับซึ่งวันนี้ ก็ทำงานกันมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับก็ซึ่งพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่ทำงานก็ให้เกียรติมาในงาน ในวันนี้ด้วยนะครับส่วนตัวก็ไม่มีอะไรมากครับเป็นคน เรียบๆง่ายๆครับตอนเด็กๆเป็นคนค่อนข้างขี้อายครับจนกระทั่ง ได้มาเจอมีกลุ่มเพื่อนสมัยตอนเล่นวอลเลย์ด้วยกันตอนม.ต้นนะครับ ก็เริ่มกล้ามากขึ้น แล้วก็เริ่มเพื่อนๆพี่ๆที่เล่นวอลเลย์ด้วยกันชอบร้องเพลงก็เลย ร้องตามมาจนกระทั่งได้มีโอกาสเป็นนักร้องของ RU Band เนี่ยครับแล้วก็ RU Band เป็นที่ที่ให้ ทุกๆอย่าง ให้ประสบการณ์การทำงานก็ดีหรือว่าให้ความกล้าแสดงออกให้ ในแง่ของความคิดที่โตขึ้นนะครับที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น รวมกระทั่งนะครับ ไปถึงงานที่ทำอยู่ปัจจุบันนะครับก็จาก RU Band จากรุ่นพี่จากพี่เป้ พี่หวินพี่จ๋อย นะครับที่ชักนำเข้าไปแล้วก็ให้ความช่วยเหลือนะครับรวมถึงพี่อ้อด้วยนะครับพี่ขวัญอะไรก็แล้วแต่นะครับที่อยู่ใน ที่ทำงานด้วยกันจนกระทั่งจนถึงทุกวันนี้นะครับก็มีพี่ๆอีกหลายท่านนะครับที่ ไม่ได้เอ่ยถึงนะครับ
เริ่มเจอกับวุฒินะคะก็จริงๆแล้วเป็นเพื่อนเพื่อนเรียนที่โรงเรียนตอนม.ปลายด้วยกันเรียนห้องเดียวกันตั้งแต่ม.4 ม.5 ม.6 เลย อยู่ห้อง5นะคะแต่ว่าส่วนตัวบีเองเนี่ยก็จะมีเพื่อนตั้งแต่ ห้อง6ก็มีห้อง7ก็มีก็จะเพื่อนจะหลากหลาย นอกจากห้องเราเองแล้วอะค่ะ ก็ยังไม่ค่อยสนิทกันตลอดช่วงตั้งแต่เรียนม.4 ม.5 เนี่ยแทบไม่สนิทกันเลย ก็คือเราก็จะรู้ว่าเขาเป็นเพื่อนห้องเดียวกันแต่ว่าเราก็จะมีแบ่งเป็นโซนกลุ่มอะไรเงี้ยเขาจะเป็นผู้ชายที่อยู่กลุ่มหลังค่อนข้างจะ เฮี้ยวแก่นพอสมควรอะไรเงี้ยไม่ค่อยตั้งใจเท่าไหร่
เจอกันที่ไหนครับ กับตัวเจ้าสาวกับบีนะครับเจอกันตอน เข้าเรียนที่ชนชายครับ พบหน้ากันตอนนั้นผมเข้าไปตอนม.4 เรียนห้องเดียวกันชั้น4 5 6แต่ตอนนั้นยังไม่ปิ๊งปังกันครับตอนนั้นผมดำๆปากห้อยๆตัวดำๆเล่นบอลทั้งวัน มันไม่น่าปิ๊ง เจอกันตรงไหนจริงๆแล้ว ตัวเองเนี่ยเป็นคนชอบผู้หญิงตัวเล็กๆเวลาเข้าไปพอเข้าไปมันก็มันช่วงวัยรุ่นนะครับมองผู้หญิงก็มองเยอะ แล้วผู้หญิงตัวเล็กก็นี่ก็เป็นหนึ่งในจำนวนที่เราเล็งๆไว้ ที่เรามองอยู่แต่ว่าคือตอนนั้นยังค่อนข้างขี้อายกับเรื่องพวกนี้แล้วก็เป็นคนที่ติดเพื่อนเลย ไม่ได้ค่อยทำความรู้จักอะไรกันมากจะมาสนิทกันจริงๆก็ช่วงม.6 นะครับม.6 ก็ได้คุยกันมากขึ้นมีโอกาสได้ยืมกันบ้านเขา มีแผนไหมล่ะครับตอนนั้นล่ะครับ คือตอนนั้นบอกตามตรงตอนม.6 ค่อนข้างฮอตครับ คือหญิงมาติดเยอะคือไม่ได้คิดอะไรครับไปยืมเฉยๆแต่ไม่รู้ว่าเขาอาจจะปิ๊งผมแล้วอันนี้ก็ไม่รู้นะครับคุยกันครั้งแรกอะเหรอครับ รู้สึกว่าจะเป็นทางโทรศัพท์ เป็นผมโทรไปครับโทรไป รู้สึกว่าจะปรึกษาปัญหาเรื่อง ไปแอบปิ๊งน้องม.4 ม.5 อะไรประมาณนี้ครับก็คุยกันก็แล้วก็ เขาก็ มีเพื่อนมาชอบเขาแล้วแต่ว่าเขาไม่ได้ชอบอะไรเงี้ยก็คุยกันแลกเปลี่ยนกัน
แล้วเราก็จะมีเพื่อนสนิทเนี่ยอยู่ต่างห้อง มาสนิทกันได้ตอนสักประมาณม.6 ที่เริ่มจะแบบว่านั่งเรียนใกล้ๆกันไปเรียนวิชา อะไรนะเขียนแบบ ที่เป็นคลาสเดียวกันอะไรเงี้ยก็เพิ่งก็เริ่มจะมาสนิทกันช่วงนั้น
ก็เลยหันมามองหน้ากันครับ ไม่มีโอกาสไปสองคนสักเท่าไหร่ส่วนมากจะไปกันเป็นฝูงๆเพื่อนผมจะค่อนข้างเยอะ นะครับแล้วเขาจะเป็นผู้หญิงในกลุ่มไปก็ไปกันเยอะๆส่วนมากก็จะเป็นหลังเลิกเรียนไปนั่งแม็กอะไรเงี้ยครับไปนั่งคุยกันในกลุ่มเพื่อน แล้วก็ยืมมอไซค์เพื่อนไปส่งเขาที่บ้านอะไรเงี้ยครับ
ความใกล้ชิดกันเริ่มพูดคุยเรื่องของกันและกันอย่างตอนนั้นวุฒิเขามีปัญหาเรื่องความรักอะไรเงี้ยเราก็จะอ๋อคอยเป็นเพื่อนคอย เหมือนกับว่าเป็นเพื่อนคอยระบายให้เขาฟังอะไรเงี้ยก็เหมือนกับว่าเป็นจุดสนิทกันตอนนั้นแล้วก็อาจจะเกิดจากเพราะบีก่อนมั้งอะไรเงี้ยเพราะว่า เวลาไปไหนเนี่ยเขาจะชอบแบบเหมือนแกล้งอำเราอะแนะนำกับน้องๆเขาว่าเฮ้ยเนี่ยแฟนเขาอะไรเงี้ยเราก็เฮ้ยไม่ใช่นะอะไรเงี้ยจนตอนหลังๆก็เลยต้อง ถามว่าเป็นด้วยบุคลิกนิสัยชอบเป็นคนชอบถามอะไรที่ไม่เคลียร์เนี่ยจะถามวันหนึ่งก็เลยถามเขา ว่า คิดยังไงกับเราอะไรเงี้ยแต่คือตอนนั้นก็คือจะจบม.6 แล้วอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่าคิดผิดหรือคิดถูกที่ถามเขาไปตอนนั้นเพื่อนๆก็จะมี เอมมีไอ้จึ๊กที่แบบคอยแบบเป็นตัวยุคอยแบบเป็นแรงสนับสนุนเฮ้ยถามเลยถามเลยอะไรเงี้ยวันนี้มันก็คงมานั่งหน้าแป้นแลนอยู่ในงานเหมือนกันอะไรเงี้ย ก็ แต่พอวันที่จะได้รับคำตอบจริงๆเนี่ยเรารู้สึกว่า ไม่อยากฟังดีกว่าไม่อยากได้คำตอบคืออยากเก็บความสัมพันธ์ตรงเนี้ยเป็นเพื่อนกันจนจบม.6 ไปดีกว่า
เขาถามว่า ตกลงเราคิดกับเขายังไง แล้วก็เป็นคำพูดที่จำได้จนถึงทุกวันนี้ว่า ไม่ได้ตอบเขาว่าคิดยังไงแต่บอกเขาว่า ให้เชื่อเถอะเราไม่หลอกเธอหรอก
สุดท้ายก็คือบีไม่ได้รอคำตอบแต่คือเขาโทรกลับมาตอบเอง ว่า เขาก็วุฒิก็ถามว่าทำไมไม่โทรไปไหนบอกว่าจะโทรไปถามไงอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่า ไม่อยากได้คำตอบแล้วเก็บไว้เป็นเหมือนกับให้เราเป็นเพื่อนอย่างนี้ไปจนจบม.6 ดีกว่าอะไรเงี้ยมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยืนยาวกว่า เขาก็เลยบอกรู้ได้ไงถ้าไม่ได้ถามเพราะว่าคำตอบนั้นก็คือ คิดเหมือนกันคือเหมือนกับว่าใจตรงกันอะไรเงี้ย ก็เลยแบบอ่ะจริงเหรออะไรเงี้ยก็ อึ้งไปเหมือนกัน
เราได้นับวันที่เราคบกันเราเริ่มคบกันวันที่5 ธันวา รวมเวลาได้ประมาณ11 ปี 11 วันพอดีเลยครับในวันแต่งงานวันที่16นี้นะครับ11 ปี 11 วันพอดีเลย
ใช่ใช่วันนี้แหละเป็นวันที่ครบรอบ11ปีพอดีเลยแต่ถ้าในวันงานเนี่ยมันจะเป็นวันที่ครบรอบ11ปีกับอีก11วันกับความสัมพันธ์ที่ก่อตัวมาจนถึงวันนี้
วันที่มีงานเนี่ยเป็นวันแดงเดือดพอดีครับก็ยังไงก็ลิเวอร์พูลแน่นอนแล้วครับแฟนลิเวอร์พูลครับ เจ้าสาวคงต้องร้องไห้ครับในคืนนี้ครับเพราะแมนยูต้องปราชัยให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลแน่นอนครับ
สกอร์แดงเดือดแบบนี้ใช่ป่ะ อย่างน้อยแมนยูอ่ะต้องสอยลิเวอร์พูลได้แน่ๆอย่างต่ำๆต้อง2-0อะไรเงี้ย ไม่มีทางลิเวอร์พูลต้องกินไข่วันเนี้ยหงส์อ่ะต้องปีกหักกลับบ้านนะ
คิดว่าเจ้าสาวเขาจะคิดกับผมนะครับความประทับใจนะครับ คิดว่าค่อนข้างมีน้อยนะครับเพราะว่าจะถามว่าเป็นคนโรแมนติกหรือก็ไม่แต่คิดว่า ในชีวิตนี้ที่คบกันมาเนี่ยดอกไม้แค่ช่อเดียวที่ให้เขาไปก็คือเป็นดอกลิลลี่สีส้มที่ให้วันวาเลนไทน์ในปีแรกที่เราคบกันนะครับที่คิดว่าประทับใจนี่น่าจะเป็น ความ ซื่อสัตย์นะครับที่เรามีให้กันนะครับที่พยายามจะมีให้เขาอย่างเต็มที่แล้วก็ จะถนอมมันไว้ต่อไป ให้นานที่สุดเท่าที่ คนคนหนึ่งจะทำได้
เขาเป็นคนรักครอบครัว เขาค่อนข้างจะ เสมอต้นเสมอปลายกับเรา ก็คือแบบ ในเรื่องของการโทรคุยโทรศัพท์อะไรเงี้ยไม่ว่าจะอยู่ไหนก็คือเหมือนกับว่าเหมือนเรายังอยู่ใกล้กันตลอดอ่ะ บางทีกลับบ้านอะไรเงี้ยก็แบบเอ้ยเพื่อนเพื่อนยังถามเอ้ยทำไมยังโทรถึงกันอะไรเงี้ยที่อยู่กรุงเทพก็ยังอยู่ใกล้กันทำงานที่เดียวกันอะไรเงี้ยบอกไม่รู้ดิมันเหมือนแบบกับเป็นสายใยที่คนอื่นมองไม่เห็นน่ะคือแบบเหมือนกับเราต้องคุยอะคืออย่างน้อยเอ้ยถึงบ้านแล้วนะอะไรเงี้ยกำลังจะนอนแล้วอะไรเงี้ย ก็จะมีให้กันตลอดตรงนี้มันความรู้สึกความสัมพันธ์ตรงนี้ก็เลยเป็นเหมือนกับ เป็นความผูกพันมากกว่าสถานการณ์สถานภาพตอนนี้นะคะ ที่เราเองก็ค่อนข้างเสมอต้นเสมอปลายเหมือนกัน อย่างเช่น ดื้อยังไงก็อย่างนั้นแสนงอนยังไงก็อย่างนั้นเอาแต่ใจยังไงก็ยังเหมือนเดิมอะไรเงี้ยก็จะเป็น คนทั้งคอยเหมือนกับว่าเราจะผลัดกันเป็นผู้ให้แล้วก็ผู้รับ แก่กันเสมออะไรเงี้ยก็จะได้คำพูดหนึ่งจากแม่มาตลอดแม่บอกว่า อย่าพยายามพูด ไม่ดีกับใส่กันถ้าอีกคนเบามาอีกคนต้องเย็นกลับนะอะไรเงี้ยเราถึงจะอยู่กันได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่อู๊ดจะชอบบอกก็คือว่า ห้ามพูดหยาบใส่กันคือถ้าขึ้นมึงกูหรือว่าพูดไม่ดีใส่กันเนี่ยถ้ามีครั้งแรกเราก็จะมีครั้งอื่นๆต่อไปเพราะฉะนั้นเวลาทะเลาะกันก็คือจะไม่มีพูดไม่ดีหรือพูดหยาบด่าทอกันจะไม่มีอะไรเงี้ย รักมากค่ะ ก็คิดว่าจริงๆแล้วอยากจะ อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยตลอดไปอะ อยากที่จะแก่เฒ่าไปด้วยกันอะไรเงี้ย แต่ก่อนอื่นเราคงต้องบอกตัวเองว่าเราคงต้อง ช่วยกันถนอมตรงนี้ค่ะไว้ เพราะถ้าเราค่อนข้างมั่นคง กับกันและกันเนี่ย ดีว่าไม่มีอะไรมาทำลายเราได้ นอกจากเราที่จะทำร้ายตัวเราเอง
ก็นอกจากนี้วันนี้มี เซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆนะครับจากใจจาก ความช่วยเหลือของพี่ๆน้องๆชาว RU Band นะครับที่จะมามอบให้กับเจ้าสาว รวมไปถึงผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานของเราในวันนี้ด้วยครับ
ตลอดเวลาที่เราคบกันมา 3-4 นาทีของเพลงนี้คงจะบอกความรู้สึกของฉันได้ไม่หมด แต่ฉันรู้ว่าเธอเข้าใจฉัน เหมือนที่เธอเคยเข้าใจ
กว่าที่เราจะมาพบกัน กว่าที่ฉันจะได้พบเธอ กว่าที่ฉันจะเป็นแฟนเธอ กว่าเธอจะยอมยกใจให้ฉัน ผ่านเวลาเรื่องราวมากมาย จะดีจะร้ายมีเธอข้างๆและจากนี้ให้เธอเป็นทุกๆอย่างบนเส้นทางบนความฝันของเรา จะจับมือกันเดินก้าวไป ไม่ว่าหนทางไกลสักเท่าไรขอเธอจงอย่าหวั่นใจ เธอจะมีฉัน อยู่เป็นคนรักเธอจะถนอมรักของเราอยู่เป็นคนรักเธอ ตลอดไป สัญญาว่าเธอจะเป็นคนเดียวของหัวใจอยู่เป็นคนรักเธอ รักเธอ จะจับมือกันเดินก้าวไป ไม่ว่าหนทางไกลสักเท่าไรขอเธอจงอย่าหวั่นใจ เธอจะมีฉัน อยู่เป็นคนรักเธอจะถนอมรักของเราอยู่เป็นคนรักเธอ ตลอดไป สัญญาว่าเธอจะเป็นคน เดียวของหัวใจ เป็นคนรักเธอ รักเธอ ตราบลมหายใจ สุดท้าย เป็นคน รักเธอจะถนอมรักของเรา เป็นคนรักเธอ ตลอดไป สัญญาว่าเธอจะเป็นคนเดียวของหัวใจ รักเธอ รักเธอ ตราบลมหายใจ สุดท้าย